ทำไมพระพุทธชินราชจึงเป็นพระพุทธรูปที่สวยและมีจำลองมากที่สุด หากกล่าวถึงพระพุทธชินราชไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แต่พงศาวดารเหนือซึ่งเป็นเอกสารที่เล่าถึงตำนานเมืองเหนือเรื่องต่างๆ สมัยกรุงศรีอยุธยา ถูกเรียบเรียงขึ้นใหม่โดยพระวิเชียรปรีชาน้อย ในปี พ.ศ. 2350 ที่อ้างถึงกษัตริย์เชียงแสนพระนามพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกเป็นผู้สร้าง พร้อมกับการสร้างเมืองพิษณุโลกและพระพุทธรูปอีกสององค์คือ พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา ในหนังสือวชิรญาณวิเศษ โดยพงศาวดารเหนือในการอ้างอิงจึงทำให้มีเนื้อหาหลักคล้ายคลึงกัน แต่เพิ่มเติมการสร้างพระเหลือเข้าไป และมีการระบุศักราชในการสร้างพระพุทธรูปทั้ง3องค์ไว้ดังนี้ พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา หล่อในปี พ.ศ. 1498 และพระพุทธชินราชหล่อขึ้นในปี พ.ศ. 1500 หย่อนอยู่ 7 วัน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงพระนิพนธ์ไว้ในเที่ยวตามทางรถไฟ ความว่ามีเนื้อความในหนังสือพงศาวดารเหนือว่า พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกซึ่งทรงสร้างเมืองพิษณุโลกนั้น ทรงดำริจะสร้างพระพุทธรูป3พระองค์ แล้วทรงเททองสำริดหล่อเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 4 ขึ้น 15 ค่ำปีจอ ประมาณว่าในปีจอ พ.ศ. 1907 สำเร็จเรียบร้อยแต่สองพระองค์ คือพระพุทธชินสีห์กับพระศาสดา แต่พระพุทธชินราชต้องหล่อหลายครั้งจึงสำเร็จ แล้วเอาเศษทองที่เหลือหล่อพระพุทธรูป3พระองค์นั้น หล่อเป็นพระพุทธรูปขนาดน้อยไว้อีกหนึ่งพระองค์ จึงเรียกว่าพระเหลือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเสด็จเมืองพิษณุโลก ได้มีพระหัตถเลขาบันทึกถึงพระพุทธชินราชไว้ว่า พระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์ พระศรีศาสดา สามพระองค์นี้เป็นพระพุทธปฏิมากรดีล้ำเลิศ ประกอบด้วยพุทธลักษณะอันประเสริฐ มีสิริอันทวยเทพยดาหากอภิบาลรักษาย่อมเป็นที่สักการะบูชานับถือมาแต่โบราณ แม้พระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาที่ได้มีพระเดชานุภาพมโหฬารปรากฏมาในแผ่นดินก็ทรงนับถือทำสักการะบูชามาหลายพระองค์ จะหาพระพุทธรูปองค์ใดงามเสมอพระพุทธชินราชนั้นไม่มีแล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ก็ทรงพระราชนิพนธ์ชื่นชมพระพุทธชินราชไว้ในหนังสือเที่ยวเมืองพระร่วงว่า ตั้งแต่ข้าพเจ้าได้เห็นพระพุทธมานักแล้ว ไม่เคยรู้สึกว่าปลื้มใจจำเริญตาเท่าพระพุทธชินราชเลย ที่ตั้งอยู่นั้นก็เหมาะหนักหนาว่าวิหารเหมาะพอเหมาะกับพระมีที่ดูได้ถนัดและองค์พระก็ตั้งต่ำพอดูได้ตลอดองค์ ไม่ต้องเข้าไปดูจนจ่อเกินไปและไม่ต้องแหงนคอตั้งบ่าแลดูพระนาสิกพระยิ่งพิศไปยิ่งรู้สึกยินดีว่าไม่เชิญลงมาเสียจากที่นั่น ถ้าพระพุทธชินราชยังคงอยู่ที่พิษณุโลกตราบใดเมืองพิษณุโลกจะเป็นเมืองที่ควรไปเที่ยวอยู่ตราบนั้น ถึงเมืองพิษณุโลกจะไม่มีชิ้นอะไรเหลืออีกเลยขอให้มีแต่พระพุทธชินราชเหลืออยู่แล้วยังคงจะอวดได้อยู่แล้ว ยังคงจะอวดได้อยู่เสมอว่ามีของควรคู่ควรชมอย่างยิ่งอย่างหนึ่งในเมืองเหนือหรือว่าในเมืองไทยทั้งหมดก็ได้ นอกจากนี้ยังมีการสันนิษฐานเกี่ยวกับประวัติการสร้างพระพุทธชินราชว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยพิชยาสุ่มจินดา ซึ่งได้กำหนดอายุเวลาของพระพุทธชินราชขึ้นใหม่จากพระพุทธลักษณะขององค์พระพุทธรูปจากรูปแบบของเรือนแก้ว โดยเทียบเคียงกับลวดลายบนซุ้มเรือนแก้วที่วัดพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชอายุเวลาของลวดลายดังกล่าวอาจกำหนดได้ในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลาย และจากสถาปัตยกรรมของพระวิหารในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พ.ศ. 2199 ถึง 2232 อย่างไรก็ตามความเห็นที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดณขณะนี้คือความเห็นในแนวทางเดียวกันกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่เชื่อว่าพระพุทธรูป3องค์นี้ถูกสร้างขึ้นในราวพ.ศ. 1900 ในสมัยของพระธรรมราชาที่1ลิไทย การลงรักปิดทองเดิมพระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปสำริดมิได้มีการลงรักปิดทองตั้งแต่แรกสร้าง ต่อมาในปีพ.ศ. 2146 สมเด็จพระเอกาทศรสได้เสด็จแปรพระราชฐานมายังเมืองพิษณุโลกและพระราชดำเนินมานมัสการ พร้อมทั้งโปรดให้มีการนำเครื่องราชูปโภคมาตีแผ่เป็นทองคำเปลวสำหรับปิดทองพระพุทธชินราช ครั้งนั้นจึงถือว่าเป็นการลงรักปิดทองครั้งแรก ต่อมายังมีการลงรักปิดทองอีก2ครั้งในปีพ.ศ. 2444 รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีการถวายสังวาลเพชรเป็นพระพุทธบูชาพร้อมกับหล่อพระพุทธชินราชจำลอง เพื่อนำไปประดิษฐานเป็นพระประธานณพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร และพ.ศ. 2547 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช การสงคราม พระพุทธชินราช เป็นพระพุทธรูปสำคัญที่ประดิษฐานอยู่ณวิหารด้านตะวันตกของหมู่พระวิหารและระเบียงคด ทำให้เมื่อมีการศึกสงคราม โดยเฉพาะศึกอแซวุนกี้ พ.ศ. 2318 เมื่ออาแซวุนกี้และทัพพม่าสามารถตีเมืองพิษณุโลกได้ จึงเผาทำลายพระราชวังจันทร์กับพระวิหารประธานด้านตะวันออกที่ประดิษฐานพระอัฏฐารสเท่านั้น พระพุทธชินราชและพระวิหารประดิษฐานไม่ได้โดนเผาทำลายไปด้วย การเคลื่อนย้ายที่ประดิษฐานและการจำลอง พ.ศ. 2442 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้มีการสถาปนาวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ขึ้นเป็นพระอารามหลวงประจำพระราชวังดุสิต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ที่จะอัญเชิญพระพุทธชินราชไปประดิษฐานเป็นพระประธานณอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ดังข้อความในพระราชปรารภเห็นพระพุทธลักษณะแห่งองค์พระพุทธชินราชว่างาม หาพระพุทธรูปองค์ใดเปรียบมิได้ ครั้นเมื่อสร้างวัดเบญจมบพิตรขึ้น ได้พยายามหาพระพุทธรูป ซึ่งจะเป็นพระประธานทั้งในกรุงและหัวเมือง ก็ไม่เป็นที่พอใจ จึงคิดเห็นว่าจะหาพระพุทธรูปองค์ใดให้สวยงามเสมอพระพุทธชินราชนั้นไม่มีแล้ว แต่ด้วยเหตุที่พระพุทธชินราชไม่เคยถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณที่แห่งใดเลย ทรงเกรงว่าเมื่อราษฎรชาวพิษณุโลกทราบข่าว การอัญเชิญพระพุทธชินราชไปประดิษฐานยังกรุงเทพมหานคร จะพากันเศร้าโศก เหมือนเมื่อครั้งที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพโปรดให้อัญเชิญพระพุทธชินสีห์ลงไปประดิษฐานยังกรุงเทพมหานครในปีพ.ศ. 2372 และในเวลาไล่เลี่ยกัน มีพระสงฆ์รูปหนึ่งได้อัญเชิญพระศรีศาสดาลงไปประดิษฐานยังกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำริที่จะหล่อพระพุทธชินราชจำลองขึ้นแทน ดังในบทพระราชปรารภที่ว่า ครั้นจะเชิญพระพุทธชินราชลงมา ก็เห็นว่าเป็นหลักเป็นสิริของเมืองพิษณุโลก จึงได้ปรารภที่จะคิดหล่อขึ้นใหม่ให้เหมือนพระพุทธชินราช ในปีพ.ศ. 2444 จึงได้มีการหล่อพระพุทธชินราชจำลองณบริเวณเดิมโพสามเส้า ที่มีการหล่อพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา และอัญเชิญพระพุทธชินราชจำลองลงแพและล่องมายังกรุงเทพมหานครต่อไป